ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายเลยนะ วันนี้ก็มีรายการมิสเตอร์โมโมโรนะผมโอเคนะ วันนี้ผมก็จะมา สอนโหลด Sound Effect นะครับ ที่ผมใช้แบบอ่า Sound Effect ตลกตลกนะฮะโอเคก็จะมาสอนเลยนะ เอาเราได้นะให้คุณเข้าลิงก์ที่ใต้คลิปนะฮะ อ่าแล้วก็พอเข้ามาแล้วให้คุณกดปุ่มสีเขียวนี่นะฮะ โอเคเว็บเว็บพี่อะไรเด้งมาเนี่ย เว็บอะไรเนี่ย ไม่เอา โอเคให้คุณเนี่ยกดปุ่มสีเขียวๆนะแต่ว่าผมโหลดมาแล้วนะฮะ ก็กดยกเลิกไปนะพอคุณโหลดเสร็จนี่นะให้คุณลากมันมาไว้หน้าเดสก์ท็อปนะลาก ลากมันมานะไว้หน้าเดสก์ท็อปนะฮะ แล้วก็คุณก็กดอ่า extract file here นะฮะ โอเค อันนี้ก็อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะแต่ว่าผมจะทำให้ดูนะ เฮ้ยเดี๋ยว เพื่อความแบบนี้ดีกว่าลบลบโชว์เลย ให้คุณเนี่ยนะหลังจากที่ลากอันนี้ไว้มามาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะให้คุณกด คลิกคลิกขวานะแล้วก็ extract file here นะ นี่นะฮะ โอเคแล้วก็รอโหลดนะฮะ โอเคโอเคนะคุณก็รอโหลดไปนะให้เสร็จเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผม cut จนเสร็จเลยนะ โอเคนะก็ หลังจากที่โหลดเสร็จแล้วนะมันจะได้โฟลเดอร์อย่างนี้นะฮะแล้วก็ให้คุณลองคลิกเข้าไปดูนะฮะอ่าแล้วก็คุณแค่นี้คุณก็จะได้ Sound Effect มาใช้กันหนำใจแล้วนะซึ่งถ้าใครยังฟังไม่ได้นะให้คุณกดปุ่มตามผมนะ โอเคให้คุณนี่แล้วก็ population นะถ้าใครฟังไม่ได้นะแบบมีโปรแกรมอื่นมาใช้อะไรอยู่นะเออไม่ใช่ ถ้าคุณเนี่ยคลิกนี่แล้วก็ population แล้วก็เนี่ย ช้างอะไรสักอย่างนะแล้วก็เลือกนะว่าจะฟังด้วยอะไร นะฮะแล้วแต่คุณเลยนะฮะแล้วก็กด app apply ไปนะแล้วก็กดโอเค แค่นี้นะคุณก็จะได้อ่า Sound Effect มาใช้กันหนำอย่างหนำใจแล้วนะ อ่ะลองทดสอบเอฟเฟกต์สักเอฟเฟกต์นะฮะ โอเคทดสอบสักเอฟเฟกต์นะฮะ อ่าแค่นี้นะคุณซึ่งวิธีเอาเอฟเฟกต์มาใช้เนี่ยก็คือคุณก็ลากไปใส่ในโปรแกรมไม่ก็คุณก็อัดเสียงในโปรแกรมตัดต่อนะอันนี้ต้องใช้โปรแกรมตัดต่อนะจึงจึงจะมีแบบ Sound Effect ได้นะฮะ ต้องใช้โปรแกรมตัดต่อนะฮะโอเคหรือว่าจะบันทึกเสียงก็ได้นะแล้วแต่คุณนะ โอเคก็มีแค่นี้นะโอเคนะก็ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะผมโอเคสาวนี้ ก็ bye bye ครับเป็นคลิปต่อไปนะครับผมโอเคสวัสดี bye bye